เอิ่ม เดี๋ยวนะ อุตส่าห์ใส่ตู้เก็บของนะ เออ เมล็ดเฟิร์นออกซิเจนเนี่ยมันมีอยู่เหลืออีกหกนะ เออ แล้วดูที่มันไปปลูกหนึ่งต้น สองต้น สามต้น อืม ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สิบสองนะ แล้วมาปลูกข้างล่างแค่สาม ทั้งๆที่อุตส่าห์ขุดดิน <laughs> ขุดให้ตั้งกว้างเนี่ยนะ แล้วก็ตรงนี้อีก ทำไมไม่มาปลูกตรงนี้วะ เฮ้ย โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included แบบไม่ Space Out อ่า แบบไม่ Space Out ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ VaneHide อ่ะ จาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราบอกว่าเราจะไปบุกสลามกันเพื่อที่จะเอาปล่องไอ้น้ำอุ่น อ่ะ ผมก็เลยคิดว่า เอิ่ม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไปบุกกันเลยดีกว่านะใน part นี้ เอาละในส่วนของเรื่องของการวิจัยครับผม ผมก็ได้วิจัยไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่า Deodorizer มาแล้วนะ แล้วก็เรื่องของไฟฟ้าครับ เป็นเตาฟืน อ่า แล้วก็เป็นแบตเตอรี่อัจฉริยะ เดี๋ยวนะ เองกำลังทำอะไร อ้อ มันสร้างอลูมิเนียมให้เราครับ ก็ถือว่าดีอะนะ ตรงนี้เนี่ยมันยังไง ดูเหมือนว่าเราจะสร้างแบบผิดนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ขอแก้ไขนิดนึงก็แล้วกัน โอเคนะ เป็นประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็ทำการรื้อถอนไปครับ อ่ะ รื้อถอนไปนะ โอเค ก็อีกเดี๋ยวเนี่ย เราจะมาพบกันในตอนที่เราทำการเทน้ำลงพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็เทน้ำลง อ่า ไอ้เจ้าตรงนี้เลยก็แล้วกัน ใช่ เนื่องจากมันน่าจะกินเวลาไปนิดนึงนะ ไอ้ตรงนั้น โอ้ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อนครับ พิบอมเมล็ดอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ กำลังอมเมล็ดพืช เอ่อ ไหนดูสิ ไอ้เจ้าพิบเนี่ย มันจะฝังอะไรให้เรา เอ่อ เลี้ยวรถคดเคี้ยวมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวดูซิ รู้สึกว่ามันจะฝังละ อ่า โอเค เป็นต้นอะไรเอ่ย อ่า ต้นอาร์เบอร์นี่เอง ก็ปล่อยเอาไว้ครับ โอเคครับผมก็นะ ในตอนนี้เนี่ยรูปได้ทำการสร้างประตูน้ำให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ และตรงนี้เนี่ยก็ได้พาน้ำมาเทแล้วเช่นกัน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าน้ำแค่เพียง เอ่ม เดี๋ยวดูซิน้ำเท่าไหร่ น้ำใสเนี่ย แปดสิบ กิโลกรัมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเนี่ยจะหยุดการพ่นออกซิเจนเน่าของสลามได้ไหม อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน overlay สสารครับผม เอ้า ตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำเลยนะ ก็น่าจะไหวอยู่แหละ คิดว่าอย่างนั้น โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราจะสร้างอะไรกันต่อครับ เราจะมาสร้างเป็นไอ้เจ้านี่นะ นั่นก็คือไฟฟ้านะ เออ ก็คือเตาฟืนนั่นแหละ อ่า เตาฟืนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของเตาฟืนนิดนึงนะครับผม ก็คือใช้ขอนไม้เนี่ย แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า และก็ปล่อยคาร์บอนกับความร้อนออกมา ซึ่งใจจริงอะนะ เออ ถ้าหากว่าพูดถึงใจจริงก็แล้วกัน ใจจริงเนี่ยผมไม่อยากจะใช้เลยเว้ย ไอ้เจ้าเตาฟืนเนี่ย เนื่องจากในบรรดาของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็แล้วกัน อ่ะ มันให้ไฟฟ้าน้อยที่สุดครับ และก็มันเป็นเครื่องที่ให้ความร้อนมากอ่า สังเกตที่ความร้อนครับผม เก้า กิโล ดี ที ยู ต่อวินะ แล้วไปดูกันที่อ่า เครื่องเครื่องปั่นไฟถ่านหินครับ มันบวก เก้า กิโล ดี ที ยู ต่อวิเหมือนกัน เฮ้ แต่ถ่านหินเนี่ยให้ไฟฟ้าถึงหกร้อยครับ อ่ะ แต่ข้อดีของมันมีหนึ่งอย่างครับ สังเกตที่คาร์บอนไดออกไซด์ครับ มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมต่อวิ คุณผู้ชมบอกดีตรงไหนวะ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย อ่ะ ถ้าหากว่าเราตั้งเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม ตุ้มเข้าไป อ่ะ เมื่อมันทำงานเนี่ย มันก็จะปล่อยคาร์บอนลงไปครับ สังเกตง่ายๆนะจากไอ้เจ้า oxyfern อู้ พิบมาปลูก oxyfern ให้เราอีกหนึ่งต้นไว้ อ่ะ สังเกตง่ายๆจาก oxyfern เนี่ย คาร์บอนที่เข้าไปนะกับออกซิเจนที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับ รับเป็นมิลลิกรัม แต่ปล่อยออกเป็นกรัม อืม ดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่านะยิ่งคาร์บอนหนาแน่นเท่าไหร่ ออกซิเจนที่ปล่อยมาก็จะยิ่งหนาแน่นเท่านั้น ก็คือถ้าหากว่าดูจากตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัมต่อวิใช่ไหม แต่ในข้อมูลเนี่ยมันบอกว่า เอาเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะ เออ ตรงนี้บอก เจ็ดจุดแปด กรัม อ่า กดเดินเวลาแล้วก็แค่ เจ็ดจุดแปด กรัม แต่ตรงนี้เนี่ยบอก สามสิบเอ็ด ครับ เออ เออว่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ข้อมูลของ oxyfern สิ อ่ะ ตรงนี้ครับผม อ่า เนื่องจากไอ้เจ้า oxyfern ตรงนี้เนี่ยใช้คาร์บอนไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ คือมันจะสามารถใช้คาร์บอนไดออกไซด์ได้เต็มที่เนี่ย หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมครับ คือผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะ เกี่ยวข้องกับการปลูกในกระถางหรือปลูกบนพื้นดินไหมอ่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเราปลูกบนพื้นดินเนี่ยมันจะสามารถกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม อืม ซึ่งถ้าหากว่าไปดูไอ้เจ้าเครื่องนี้ครับ ไปดูที่ไหนแล้วล่ะเนี่ย ไฟฟ้านะ เตาฟืน อ่ะ มันปล่อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมก็จะใช้ประมาณ ขี้เกียจคิดละ ค่อยว่ากัน โอเค เราจะสร้างไอ้เจ้าเตาเผาฟืนเนี่ยหนึ่งเครื่องครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่ไฟฟ้านะ แล้วก็แบตเตอรี่อัจฉริยะหนึ่งอัน แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดจัมโบ้หนึ่งอัน อ่ะ โอเค แล้วก็ลากสายไฟมาอย่างนี้ครับ ลากสายไฟเนี่ยเพื่อที่เราจะมาต่อกับไอ้เจ้า deodorizer นะ ใช่ เราจะมาต่อกับไอ้เจ้า deodorizer ก็ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ใช้เป็นอัตโนมัติครับ เป็นสายสัญญาณนะ เพื่อที่จะมาฉุดรั้งกับไอ้เจ้า เตาฟืนของเรา โอเค แล้วก็เราจะมาสร้างเป็นไอ้เจ้านี่ครับผม อ่า รักษานะ เป็นเกี่ยวกับอ่างล้างมือ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอสร้างสักสี่ก็แล้วกันนะ เผื่อในอนาคตเนี่ยผมจะรับ dupe เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน อืม ดูเหมือนออกซิเจนตอนนี้เนี่ยเราจะร่อยหรอร่อยหรอจริงๆละ เออ ร่อย ร่อยหรอจริงๆละ เออ จะรอด จะรอดพ้นจาก part นี้ไหมวะเนี่ย โอเค สร้าง เอ่อบันไดขึ้นไปนะเนื่องจากต้องการให้มันปล่อยออกซิเจนลงมาเอ้ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงมา สาเหตุอีกอย่างหนึ่งเลยครับที่ผมจะไปบุกไอ้เจ้า biome slime นะ <laughs> เนื่องจากต้องการไอ้เจ้านี่ครับ สาหร่าย <laughs> ใช่สาหร่ายเหตุผลง่ายๆแต่แน่นหนักนะก็คือคำว่าสาหร่ายนั่นเอง โอเคเอาละเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการเปิด ประเด็นไปก่อนนะอ่ะก็เปิดไปแบบนี้ครับ อ่าขั้นสามนะขุดไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องขุดขึ้นไปด้านบนนั่นแหละก็เดี๋ยวต่อบันไดขึ้นไปก่อน โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะยังใช้น้ำตรงนี้ไม่ได้เว้ยเนื่องจากประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเราเนี่ยต้องใช้งานขุดเลเวลสามนั่นก็คือขุดหินซุปเปอร์แข็งอ่ะถึงเราจะขุดใช้งานไอ้เจ้า น้ำเน่าได้ใช่เราสามารถใช้งานน้ำเน่าได้ แต่ปล่องไอ้น้ำตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะเนื่องจากมันขุดมาให้เราแล้ว ก็ถือว่าดีโอเคเราก็จะขุดไปอย่างนี้ก่อนเลยก็แล้วกันอ่าเพื่อที่จะไป เชยชมพื้นที่ตรงนี้โอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้นะเตาฟืนของเราก็ได้ทำการเปิดใช้งานโดยวงจรอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็เริ่มชาร์จไฟเข้าไปยังอ่าแบตเตอรี่จัมโบ้นะ เดี๋ยวนะ เอ่อโอเค ตกใจหมดนะเห็นแบตมันเต็มและมันยังไม่หยุดทำงาน แล้วก็รูปเนี่ยได้ทำการสร้างอ่างล้างมือให้เราครับอ่าไปดูกันที่ออกซิเจนอีกทีนึงนะ <laughs> เออเศร้าใจชิบหายเลยวะ คือต้องบอกอย่างนี้เว้ย มันจะพูดยังไงดีอะ ถ้าหากว่าเราขุดสลามช้ากว่านี้อีกสักนิดนะผมว่า ลูกของเราเนี่ยคงจะอดตายไม่ใช่อดตายสิขาดอากาศหายใจตายครับใช่เนื่องจากสาเหตุหลักๆเลยนะที่ผมไปขุดไอ้เจ้าสลามเนี่ยเพื่อต้องการที่จะเอาสาหร่ายครับใช่ ก็นะเดี๋ยวขุดได้หมดเลยเออขุดได้หมดเลย โอเคแล้วก็สร้างเป็นเครื่องพ่นก๊าซตรงนี้นะเป็นออกซิเจนครับ แล้วก็เป็นออกซิเจน diffuser นะก็พ่นก๊าซตรงนี้เลยก็แล้วกันอ่ะในระหว่างนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอให้ดูปเติมน้ำนะและก็ทำการไปขุดเจ้าพื้นที่ตรงนี้ให้เราอ่ะ ก็อืมกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าเราสมควรที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า ก็คือกั้นประตูน้ำนะอย่าให้ อ่าเขาเรียกอะไรนะเชื้อโรคสลามเข้ามาในอาณานิคมของเราและถ้าหากว่าเราตั้งเป็น deodorizer ดักไว้สองสามตัวแล้วก็ให้สลามเนี่ยพ่น ออกซิเจนเน่าออกมาแล้วก็ให้ออกซิเจนเน่าเนี่ย มาโดน deodorizer นะมันก็จะแปลงเป็นออกซิเจนดีใช่และมันก็ไหลอาณานิคมไหลเข้าอาณานิคมของเรา มันจะดีกว่าหรือเปล่าแต่มันก็ยังมีเชื้อสลามอ่ะนะเออก็ไม่อยากเสี่ยงกันแล้วกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้นะเดี๋ยวขอดูเกี่ยวกับไอ้เจ้า เชื้อโรคนิดหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวนะ ออกซิเจนเน่าปอติดเชื้อสลามอ่ะโอเคก็เดี๋ยวทำการเลือกก่อนครับ สารอินทรีย์นะ แล้วก็เลือกเป็นสลาม ความสำคัญระดับเก้า ก็คัดลอกค่าทั้งหมดเลย โอเค โอเค ดูเหมือนว่ามันจะพาสาหร่ายไปให้เราแล้วครับ โอ้ ความหวังของเรา อ่า ออกซิเจน ไหนดูซิ อ่า ดูเหมือนว่าออกซิเจนเดี๋ยวเริ่มฟ้าสว่างนิดนึงแล้วนะ อ่า ขอซูมใกล้ๆครับผม เป็นความสำเร็จของอาณานิคมของเรา <laughs> ขำตัวเองชิบหาย เออ ก็ถือว่าดีอะนะ <laughs> เออ รู้สึกโล่งปอดแทนรูปอะนะ เออ ไหนดูซิ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรค อ่ะ เริ่มมานะครับ เริ่มมา เริ่มเห็น เริ่มให้เห็นแล้วนะ อ่า ว่า เฮ้ย ตูกำลังแพร่กระจายอยู่นะ พิบกวนตีนอีกแล้ว พาไปปลูกทำไมวะ เดี๋ยวก็ถอน เออ โอเค ดูเหมือนว่า ไอ้เจ้ารูปของเราเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเก็บสลามอะนะ อ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะกลั้นหายใจครับ แน่ใจนะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ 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 โอเค มาทางด้านนี้เลย มาอย่างนั้นเนี่ย เองเป็นโรคปอดติดเชื้อสลามตายอย่างแน่นอน โอเค เนื่องจากครับผม อ่า เดี๋ยวจะอธิบายอย่างนี้นะ ไปดูที่ overlay สสารนิดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นออกซิเจนเน่าครับ ใช่ เป็นออกซิเจนเน่า ในเมื่อมันเป็นออกซิเจนเน่าใช่ไหม ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่านะ ขอดูแป๊บหนึ่ง ติดเชื้อโรค เฮ้ย มันติดเชื้อโรคแล้วเนี่ย ไหน เดี๋ยวขออ่านข้อมูลนิดนึงนะ รูปคนนี้เนี่ยติดเชื้อปอดสลามและเสี่ยงที่จะล้มป่วยเมื่อตื่นนอน ติดเชื้อจากการสูดออกซิเจนเน่าที่มีเชื้อโรค ความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคเนี่ยคือ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ในตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะสร้าง เอ่อ กล่องยาที่มันเอาไว้ต้านโรคปอดสลามได้นะ ดังนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะไม่เสี่ยงครับ ทำการยกเลิกไปก่อน อ่ะ ยกเลิกไปก่อน เดี๋ยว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  ไม่ต้อง ไม่ต้องเว้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง มานี่เลย เออ <laughs> มันดื้อชิบหายเลยเว้ย มันจะวิ่งไปอย่างเดียว เออ อย่างนี้ เองจะไปไหน อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็น ยังไงดี ประตูก็แล้วกัน อ่ะ โอเค ประตู แล้วก็ตั้งค่าความสำคัญเป็นระดับเก้าครับ เดี๋ยวผมจะทำการล็อกประตูเอาไว้ก่อนนะ เออ เพื่อที่จะไม่ให้ดูเข้าไปแหละ โอเคฮะ คุณผู้ชมก็นะ ในตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการ เอ่อ สร้าง Oxygen Mark Dock เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ แล้วก็สร้างเป็น เอ่อ ต้องเรียกว่าปั๊มก๊าซดีกว่า ใช่ ปั๊มก๊าซ ปั๊มก๊าซ อ่ะ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยผมกำลังวิจัยเกี่ยวกับไอ้เจ้า ไอ้ตัวคัดแยกก๊าซอ่ะนะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยคงต้องใช้เจ้าตัวนั้นไปก่อนนะ เนื่องจากเราเนี่ยยังไม่ได้วิจัยไปถึงไหนเลย เดี๋ยวขอทำการรื้อถอนเกี่ยวกับท่อก๊าซตรงนี้นิดนึงนะ เนื่องจากเราน่าจะทำการต่อผิดละ โอเค ก็เดี๋ยวต่อท่อก๊าซมาเลยก็แล้วกัน อืม ประมาณนี้ครับ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช้แร่โลหะบริสุทธิ์เว้ย มันใช้เป็นแร่โลหะธรรมดานะ เออ ก็ขอสร้างสักสามก็แล้วกันนะ ไปดูกันที่เรื่องของออกซิเจนของเรานิดนึงครับ อืม มันมาถึงขนาดนี้แล้วนะ เออ หรือเราจะทำการขุดไอ้เจ้าตรงนี้ไปดี แล้วก็ทำการขุดไอ้เจ้าสาหร่าย เออว่ะเป็นทางเลือกที่ดีนะ ทำไมเราถึง อ่าฮะ มีสาหร่ายนิดนึงตรงนี้ ทำการขุดครับ โอ้ สวรรค์ สวรรค์มาโปรด เอาละ เดี๋ยวผมขอเวลาในการหาสาหร่ายนิดนึงนะ ใช่ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ดูของเราตายหมดแน่ รับประกันได้เลยว่าตายหมดอย่างแน่นอน แต่ผมมั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือผมเนี่ยจะพยายามไม่ไปเสี่ยง เอ่อ พาดูปออกไปข้างนอกนะ จนกว่าเราจะได้ออกซิเจนมาร์กเนี่ย ผมจะไม่พาดูปออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาด อ่ะ ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแฟรงกี้ เอ่อ ที่เราเพิ่งฆ่าไปในโลกรอบที่แล้วนะ อ่ะ ดาว ดาวที่แล้วเนี่ย จะทำการสร้าง crafting station ให้เราแล้ว ไหนดูซิ อ่า เครื่อง oxygen diffuser เองก็ดูเหมือนว่าทำงานได้ดีอยู่ เอาละ เดี๋ยวขอต่อสายไฟมาก่อนนิดนึง ประมาณนี้ โอเค เอาละ ที่เหลือก็แค่ต้องลองดูครับว่าไอ้เจ้า เอ่อ oxygen diffuser เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ มันเหลือสาหร่ายอยู่เท่าไหร่ในเครื่อง เหลือสาหร่ายอยู่ร้อยกว่ากิโลกรัมครับ อ่า ร้อยกว่ากิโลกรัมนะ ก็ไม่นานหรอก เออ ไม่นานเกินรอ ออกซิเจนของเราเองก็หลังจากที่เราบอกก็เริ่มฟ้าแล้วใช่ไหม เออ มันก็กลับมาม่วงอีกครั้งหนึ่งละ ออกซิเฟิร์นทำงานหน่อยสิวะ เออ ค่อนข้างจะตึงเครียดนิดนึงนะตอนนี้ แต่ก็ชิวๆอ่ะ ปล่อยๆไปก่อน เออ แล้วจะให้ทำไงวะ ก็ในเมื่อมันไม่มีอ่ะ เออ มันไม่มี โอเคครับ ในตอนนี้เนี่ย ดูฟได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับไอ้เจ้า เอ่อ ไหนแล้วเนี่ย ฟิลเตอร์การ์ดให้เราเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเลยนะ ก็หมุนนิดนึงครับ อ่ะ ต่อท่อไปอย่างนี้นะ ตรงนี้ท่อเข้า ตรงนี้ท่อออก ตรงนี้ท่อไป แล้วก็รูระบายก๊าซครับ อ่ะ ประมาณนี้ เด้งลำดับความสำคัญของไอ้เจ้าฟิลเตอร์การ์ดเนี่ยเป็นลำดับเก้าเลยครับ อ่า ลืมไปมันต้องต่อสายไฟด้วยนะ อ่ะ โอเค ต่อละ โอเคครับผม ดูฟเองก็ขยันขันแข็งนะ อ่ะ เริ่มมาสร้างให้เราละ <laughs> ถ้าหากว่าเองมาช้าอีกกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย เอ่อ อาณานิคมเนี่ยจบเหครับ <laughs> เล่นได้ไม่ทันได้ถึงยี่สิบวันนะ เออ จะตายหมดละ โอเค รีบขุดไป ตอนนี้เนี่ยเราต้องการสาหร่ายอย่างเร่งด่วน ใช่ เราต้องการสาหร่ายอย่างเร่งด่วน กำลังจะหมดวันอีกแล้วหรือว่า อาหารเองก็ลดลงเรื่อยๆนะ ออกซิเจนเองก็แทบจะไม่มี ใช่ แทบจะไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวขอขุดพื้นที่เจ้าตรงนี้อีกนิดนึงก็แล้วกันนะ เนื่องจากมันค่อนข้างจะมีสาหร่ายเลยแหละ อืม มันน่าจะเป็นทางรอดเดียวของเราในตอนนี้นะ คิดว่าอย่างนั้น คุณผู้ชมครับ ลองดูตอนรูปหลับสิ ออกซิเจนลดลงเรื่อยๆนะ เออ เหมือนกับพาตัวเองมาทรมานอ่ะ เออ โอ้โห เอาละฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งเว้ย อ่ะ เห็นนี่ไหม สลามครับ ใช่ มันคือสลาม เออ มันคือสลาม แล้ว dupe ของเราทำหล่นเหรอ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ มันเป็นเพราะไอ้เจ้านี่ครับผม ไหนแล้วล่ะเนี่ย ไอ้เจ้าพิบ <laughs> ไอ้เจ้าพิบตัวดี มันมาคุยตู้เก็บของเว้ย เออ ทำให้สลามเนี่ยหล่นลงมา กวนตีนชิบหาย อ่ะ ใน part นี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับ โอเค เราเนี่ยได้ทำการสร้างเป็นไฟฟ้านะ แล้วก็สร้างโซนนี้ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวขอทำการรื้อถอนตรงนี้นิดนึง เอ่อ โอเค เนื่องจากเราเนี่ยต้องการที่จะบุกเข้าไปสลามครับ เพื่อที่จะเอาเป็นสาหร่ายนะ ซึ่งสาหร่ายตอนนี้เนี่ยเรามาได้มาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมละ ซึ่งมัน อ่า น่าจะอยู่ได้ไม่กี่ cycle นะนะ เออ ขอรับประกันเลยว่ามันอยู่ได้ไม่กี่ cycle หรอก ก็เดี๋ยวในรอบๆเนี่ยผมก็จะทำการขุดขึ้นไปครับ ขุดขึ้นไปแล้วก็ทำการพังให้หมดเลย เออ พังดินแดน เออ เดี๋ยวนะ ทำไมสาหร่ายมันถึงน้อยจังเลยวะ อ่ะ ก็ช่างมันก็แล้วกัน เออ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่า เฮ้ย part ที่แล้วใช่ไหม เราพูดว่าเราจะมาพิชิต biome ไม่ใช่ biome สิ ปล่องไกเซอร์ไอ้น้ำอุ่นกัน ปล่องไกเซอร์ไอ้น้ำอุ่นตอนนี้เนี่ยมันแค่หยุดปะทุครับผม ก็คือหยุดปะทุไปสักพักกันเลยนะ ก็อีกเดี๋ยวเนี่ยถ้าหากว่าตอนที่เราทำการขุดเนี่ย บังเอิญมันปะทุออกมา ใช่ บังเอิญมันปะทุออกมาแล้วไปโดน dupe ของเรา dupe ของเราก็จะเกิดอาการบาดเจ็บครับ ใช่ เกิดอาการบาดเจ็บแล้วทำให้ เอ่อ มันต้องรักษานะ มันต้องใช้เวลาอีก ซึ่งมันก็สามารถใช้เวลาที่ไปรักษาเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะตั้งปล่องไกเซอร์เอาไว้ก่อน อ่ะ สองอย่างครับ ผมวิจัยไอ้เจ้าชุดสูดอวกาศได้ก่อน หรือปล่องไกเซอร์ไอ้น้ำอุ่นเนี่ยมันหยุดปะทุซะก่อน อ่ะ เมื่อมันหยุดปะทุหรือผมได้ชุดสูดอวกาศแล้วเนี่ย ผมจะทำการขุดเข้าไปครับ แล้วก็ทำการตีช่องให้มันนะ อ่ะ ก็คือช่องที่มันจะ เอ่อ ปล่อยน้ำออกมานั่นแหละ ใช่ ปล่อยน้ำออกมา แล้วก็เกี่ยวกับไอ้เจ้า ปล่อง พ่นน้ำเน่าตรงนี้นะ ก็รอให้ dupe ของเรามี skill สามก่อนครับ ผมเนี่ยค่อนข้างจะ สองจุดสอง ใจอยู่นะนิดหนึ่ง อ่า ว่าเราเนี่ยจะปลูกไอ้เจ้าต้น oxyfern ดีไหม หรือเราจะทำเป็นไอ้เจ้า deodorizer นะ ดูดน้ำจากตรงนี้เนี่ย เพื่อมาทำเป็นออกซิเจน และก็ไฮโดรเจน อืม แต่ว่าลองดูผลสำเร็จของ อี พี นี้กันครับ อ่ะ อาณานิคมของเราเนี่ยเป็นสี ฟ้าสว่างสดใสแล้วนะ เออ ก็แค่มีตรงนี้นิดนึงที่ยังเป็นสี เอ่อ สีแดงนะ เนื่องจากมัน เอ่อ มันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แหละ มันหล่นลงมาไม่ถึงนะ เออ ประมาณนั้นเลยครับ ก็ใน part หน้าเนี่ย ใน part หน้านะ ผมจะทำเป็น ดูดน้ำนะ เพื่อมาเลี้ยงไอ้เจ้าต้น oxyfern ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่กี่ต้น เดี๋ยวขอนับแป๊บหนึ่ง หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ แล้วก็ ในเมล็ดตรงนี้มีอยู่อีกไหม อีกสามครับเป็นสิบสอง สิบสี่ ไม่ใช่นับสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็มีอีกไหมอ่าดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยออกซิเฟนของเราจะไม่มีแล้ว ก็คือมีแค่สิบสี่เมล็ด ก็สำหรับ part หน้าเช่นกันนะสำหรับ part หน้าเช่นกัน เราจะไปปลูกต้น arbor กัน อ่ะ ต้น arbor เนี่ยขอดูหน่อย เติบโตในพื้นที่ป่าครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบแปด cycle นะ ก็เราตั้งเอาไว้ มันเนี่ยใช้น้ำเน่า เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับผม แล้วก็ใช้ดิน สิบ กิโลกรัม ซึ่งเราเนี่ยไม่เครียดนะเรื่องของดินเนี่ย เนื่องจากเราอยู่ในแบบนี้เนี่ยดินเยอะแยะครับ อ่า ดินเยอะแยะนะ แบบนี้เนี่ยดินเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการขุดนะ ขุดตรงนี้เนี่ยให้เป็นบ่อครับ แล้วก็ทำการขุดเพื่อปล่อยน้ำเน่าไอ้เจ้าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยลงมา ใช่ ดูเหมือนว่าไบโอมสลามจะกว้างใหญ่นะ กว้างใหญ่มากเลย เราจะขุดพื้นที่ตรงนี้ครับ เพื่อให้น้ำเน่าเนี่ยไหลลงมารวมกัน และเราก็จะทำการต่อท่อนะ ต่อท่อเข้ามาตรงนี้ แล้วก็สร้างเป็นเครื่องไฟเครื่องไอ้เจ้าเนี่ยนะ เตาฟืนเนี่ย ข้างในนี้สักหนึ่งเครื่องถึงสองเครื่องก็แล้วกัน อ่ะ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทำการดูดน้ำมานะ เพื่อที่ต้องการจะมาปลูกไอ้เจ้าต้น arbor นี่แหละ อ่ะ ทำไมถึงต้องปลูกต้น arbor เนื่องจากตอนนี้เนี่ย เตาฟืนของเรานะขาดขอนไม้แล้วครับ ใช่ ขอนไม้ของเราก็หมดลงไปแล้ว เออ อ่ะ มีอยู่นะนิดนึง ก็อีกเดี๋ยวเนี่ยมันคงจะขาดไปครับ ใช่นะ เนื่องจากเราเนี่ยใช้เยอะ ใช่ เราจะใช้เยอะนิดนึง ซึ่งแค่ปลูกในป่ามันก็ไม่เพียงพอนะ อ่ะ เอาละ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับ part หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็มาติดตามชมกัน แต่สำหรับ part นี้เนี่ยบอกเลยครับว่าลำบากลำบากนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูออกซิเจนอีกนิดหนึ่ง เห็นแล้วชื่นใจเว้ย ความพยายาม <laughs> ความพยายาม เออ เอาจริงๆดูเกือบจะตายไปแล้วนะเมื่อกี้ เนื่องจากออกซิเจนมันแดงมาแล้ว ก็สารพัดน่าจะเป็นยังไง สารพัดนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย